รักษาการ
รักษาการเหรอรักษาการ
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ก็แอนก็มาไม่ทันนะคะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็เลยเอาของมาถวาย
ต้องไปแก้กันอะไรเนี่ย
จ้า
เออเรื่องนี้ไม่แก้
มาจ้าดีกว่าไม่ได้มา อะไรไปลง
อู้น้ำเต็มตลิ่งเลยเนาะ
อืม
นี่ น้ำเต็มตลิ่งเลย ปลาน่าจะเยอะนะ โอ้ทุ่งนา ต้นโพ ก็หน่อไม้ไผ่
ดูดอกไม้ดอกไม้เลี้ยงอะไรกัน
หน่อไม้หน่อไม้สร้างไผ่
เขาเรียกดอกไม้อะไร
หน่อไม้สร้างไผ่
ชาวบ้านค่อยเรียกหมอดอกไม้เลี้ยงเนี่ย
หน่อไม้เลี้ยงน้องบ่
เออ
เลี้ยงน้องก็มันก็มีเลี้ยงน้องนะมีสร้างไผ่อีกนะ
นะ
อืม
ไม่รู้บ้านค่อยเรียกไม้ไม้เลี้ยง
เดี๋ยวจะโลดมือคือมือ
ใบไม้
นั่งเก้าอี้นี่ก็ได้
ใบไม้ก็หล่นแบบนี้แหละ
มาใกล้ๆก็ได้เด้อ
ถ้าถ้าเงินหล่นมาแบบนี้ก็ดีนะ
อืมเรียกไม้ไม้เหรอ
เออ สาธุสาธุอนุโมทานาทามิกับแอนด้วย
พรอยู่บ่ มีน้ำมาหยอด
แล้ว โคนแล้วหมดมา
อืม
หมดแล้วนี่ หมดงาม
หมดหมด
เออ โอ้โห
มันหนีน้ำเลย
หมดหมด
ได้พระเลี้ยงมดนี่
อุ้ยไม่ได้เลี้ยงมันมาเองมัน
มาเองนะ อาลาพรเด้อมาทางนี้มาทางนี้
เดี๋ยวรับก่อนเออเออเออ
กองกงมาทางนี้หน้านี้ จงไม่เห็นหน้านี้
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุสาธุ
สบายเจแล้ว
แล้วไปนั่งตรงทางเดินมันอะ
เอ็นบอกให้มาถ่ายด้านหน้าแล้วเออถ่ายด้านหน้า
ช่วง ฝนมาเนี่ยพูดมันขึ้นมาพูดพูด
คืนและหนีน้ำเนาะ
แม่น นอนอยู่ก็หยัง <laughs> เบิ่งแล้วมันขึ้น ขึ้นนำเสาน้ำนี่บ่ได้เอาอันนั้นมาไว้
อืม
น้ำมันมาใส่ถาด
มดมันหนีน้ำ
มันกัดละแสบทั้งแสบทั้งคันทั้งหมดอันนี้
จ้ะ
เป็นผื่นเป็นหยัง ออกได้
ศีลจับแล้วคือสิได้หลายพรรษาอยู่ดอกเนาะ
จักแล้ว
นี่แหละเขาบอกว่าจะสึกแล้วไม่ได้สึก
ไม่
บ่รู้ดอกว่าติ
ผ่องเนาะ
เออของของ
ผ่องผ่องใสนะนะเออหน้าตา
เออผิวผิวพรรณผ่องใสเขาเรียก
อ้าวไม่ได้ ไม่ได้ตากแดดเนาะบ่ค่อยได้
บ่
เออ
ออกแดด
แม่น
แมนแมน
ออก
ศีลศีลจับ
มันบ่ค่อยได้ถูกแดดถูกอันนั้นเนาะอยู่แต่ในร่มแน่ ตอนเป็นโยมก็ เลาะไปเนาะเลาะตากแดด
รู้สึกว่า ขาวขึ้นเนาะ
ค่ะ
ขาวขึ้นผ่อง
ข่าวข่าวขึ้นมีสง่าราศีขึ้นผ่องใส
ผิวพรรณผุดผ่องใส
อ่ะเดี๋ยวลาลาลา
นะ
หลวงพี่
ลาหลวงพี่ละ
อย่าหลวงพ่อเด้
เออ
อย่าหลวงพ่อ
เอ้ย
หลวงลุงบ่
บ่บ่
ลาหลวงพี่ก่อน
บ่มันได้แก่เด็กน้อยเพิ่นจักสิเอิ้นเนาะมันเอิ้นหลวงปู่
โอ้หลวงปู่
โอ้
<laughs>
หลวงปู่เด้อ
แมนถ้าถ้าถ้าอายุน้อยก็จะหลวงหลวงพี่แล้วก็หลวงลุงแล้วก็หลวงพ่อแล้วก็หลวงตาแล้วก็หลวงปู่
อืมท่านหลวงพี่เรียกหลวงพี่ถูกแล้ว
เออ
เออมันก็จะต้องไปตามวัย
เราอย่าไปเรียกหลวง
เอิ้นหลวงพี่เอิ้นหม่อม
เอิ้นหม่อมเออเอิ้นหม่อมก็ได้หลวงพี่ก็ได้
เอิ้นหลวงปู่ไม่ได้ยังไม่ได้
อ๋อ
หม่อมก็ได้
อ่ะ
เราก็
อ่ะ
ตกใจ
ไม่รู้นะ
กราบลาก็เด้อ
เพิ่นไปทางใดซะอันน่ะ
ลาก่อนนะ
แม่บ่
ลุงป้าน่ะ
อ๋อไปธุระ
หลวงพ่อบ่เห็น วัดแล้วก็หาคือคาราบะเพิ่น
อ๋อ
สองหนึ่งสาม
บุญมาทางนี้แล้วล่ะสาธุสาธุด้วย
จักละ มาก็จักสิมาได้ส่ำใดอะ มีแต่ผู้ว่าอยู่ดนๆเด้อ
นั่นล่ะ
บ่รับปากแล้วว่าสิอยู่ได้
พักนี้ก็ ไม่ค่อยได้มาเนาะยุ่งฝนมันก็ตกด้วย
ครับ
อืม
โทรหา
บ่ได้รับปากแต่ว่าบุญมา
ไม่ได้มาไม่ได้มาดำนาดำนา
บุญมาทางนี้มันก็จะ
ธรรมดาแล้วช่วงนี้ช่วงเวียก
เออ
บุญมาทางนี้มันก็จะไปเรื่อย
มีแต่ว่า อยู่ส่ำ ส่ำบุญพาอยู่ฮอด
ๆค่ะ
บุญบวชเพิ่นพาได้ฮอดส่ำใดก็ส่ำนั้นแหละ
จะไปกดอะไรเนี่ย มันโยนมาเลย
ไปไปได้
ไปะ
แต่อนาคตเราบ่
เดี๋ยวเรารอ
ลากลับกันเด้อ
แน่เด้เนาะ
ไปแล้วนะกลับก่อนนะเดี๋ยว
ครับผม
ค่ะ
สาธุสาธ
สา
ุ
ธุ
สาธุ
โล
เออ
โอ้
อืม
ย
ตั้งแต่เก้าโมงถึงวันบ่ายสองโมงอ่ะ
เออ
เขาบอกเขาไปต่างประเทศมาเมื่อวาน
หืม
อืม
ต่างประเทศน้ำท่วมหนีภัยมาอีก
<laughs>
นี่นี่ต่างประเทศมาที่บ้านเราน้ำท่วมเอง
ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันเนี่ยผู้ใหญ่ไปไหม
ผมจะไปของในอบต
อ๋อ
ก็เคยไปร่วมอบต
กลับก็เด้อค่ะพ่อผู้ใหญ่
กลับก่อนเด้อค่ะ
ครับเนี่ยครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพอกันอยู่พูน
จ้า
ค่ะ ค่ะไปเจอกันอยู่นู่นเด้อ หากินให้แซ่บ
จ้า เส้นแสบเส้นแสบจ้า
พี่แอนอ้วนแล้วพี่แอนอ้วนแล้วลดหุ่นช่วงนี้
เออ ช่วงนี้ลดหุ่น
พอไปถึงบ้านสองจาน
กินกินแต่น้ำ <laughs> เดี๋ยวเวลากินก็เบิ้ลเลย
โอ้ที่นี่สามล้อเต็มเลยดู
เออ ไปเราก็กลับกันนะคะ
วัยรุ่นวัยรุ่น
วันนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษาแล้วนะคะ เราก็ไปทำบุญนะคะ ที่วัดป่าห้วยบง วัด ที่พระนุไปบวชอยู่นะคะ วันนี้แอนก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ไป ถวายพระนุนะคะ วันนี้มีแม่ดาป้าไทยบ้านแล้วก็แม่ดานะคะ แม่ดาก็ ถวายแล้วแม่ดาก็ ถวายข้าว กับข้าวธรรมดานี่แหละค่ะ ถวายน้ำแพ็คหนึ่งนะคะ ถวายปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้ก็จะมี ทาง เอฟ ซี นะคะ ที่เดินทางมาเองนะคะ มาแก้บนพร้อมกับ นางรำเก้าท่านนะคะ แล้วก็จะมี นางรำบ้านสรศรีนะคะ เห็นบอกว่า รำที่โน่นเสร็จแล้ว กินข้าวกินปลาแล้วก็จะมารำถวายองค์ปู่ปาริจิตเหมือนกันค่ะ เราก็เลยมารอนะคะ รอรับชมรับฟังกันนะคะว่าเขาจะรำ แต่บ้านสรศรีนี้เขาก็จะมี แบบว่า วันสำคัญหรือว่าอะไรเขาก็จะมีรำถวายรำบวงสรวงนะคะ ของเขาเนาะ วันนี้แม่ดาก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะเพิ่งมาเอ้าแม่ดาลืมหมวกไว้ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ลืมหมวกไว้ตั้งแต่เมื่อวาน บรรยากาศนะคะเย็นสบายสบายนะคะ วันนี้วันศุกร์ ศุกร์ทุกวันนะคะ ศุกร์ทั้งวัน เปิดประตูมันต้องเปิดข้างในเนาะ เปิดประตูก่อนนะคะ เวรใครเนาะวันศุกร์ ประตูก็แม่ดาก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากชมคลิปย้อนหลังให้แม่ดาสักห้านาทีเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝนไม่ตกดอกไม้ก็สวย อันที่ไม่สวยแม่ดาก็พาพยายามรื้อออกเนาะ เอาเหลือไว้แต่อันสวยๆนะคะ เดี๋ยวพอฝนไม่ตกเราก็จะมาเก็บหญ้าตรงขอบขอบ หญ้าที่มันปนไม่ใช่หญ้าที่เราปลูก นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ